สวัสดีค่ะ ทริปนี้ก็จะได้นำประสบการณ์ตั้งแคมป์เดินป่าในอุทยานแห่งชาติแห่งหนึ่งใน California ซึ่งมีหลายที่ทั่วทุกรัฐเลยนะคะ คนที่นี่ชอบตั้งแคมป์กันมากค่ะ แต่ที่ตั้งแคมป์ที่นี่เสียเงินทุกที่นะคะ บางที่ที่มีชื่อเสียงอยู่ติดกับโรงแรมเลย แต่ราคาแพงกว่าห้องพักโรงแรมอีก แต่คน กับเช่าที่ตั้งแคมป์จองคิวล่วงหน้ากันยาวเลยส่วนโรงแรมที่อยู่ติดกันนั้นห้องว่างเลยงงไหมคะ ที่นี่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ค่ะ จะดีที่ว่าราคาถูกกว่าหลายเท่า ที่นี่คืนละ ยี่สิบเก้า ดอลลาร์ และสงบเงียบกว่า คนไม่เยอะ แอลตั้งแคมป์บ่อยเลยรู้หมดว่าต้องเตรียมอะไรมาบ้าง ของทุกอย่างที่จำเป็นและไม่จำเป็นต้องใช้ขนมาหมดเลยค่ะ ดูของเต็มรถเหมือนย้ายบ้าน อย่าหัวเราะนะคะ แม้แต่ห้องน้ำก็ขนมา ที่นี่ไม่มีห้องน้ำหรอ มีค่ะสะอาดด้วย แต่มากันหลายคนเอามาเกินดีกว่าเอามาขาด กิจกรรมตั้งแคมป์ถือเป็นการชาร์จพลังงานให้ร่างกายสมดุล ปรับธาตุกับพื้นดินพื้นน้ำ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรที่ได้สัมผัสต้นไม้พื้นดินพื้นน้ำสำคัญมากนะคะ คลิปสั้นๆ นาทีกว่า แต่ได้ประสบการณ์มากเลย คงไม่มีเวลาเล่าหมด เจอประสบการณ์หมีมาลื้อค้นหาของกินด้วยค่ะ ต้องล็อกกล่องล็อกรถไว้ เจอผีด้วยค่ะ